ดีแล้วถ้าตรวจสอบเพื่อส่งเสริม แต่แย่มาก หากจับผิดเพื่อทำลาย เอาให้แน่ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ เสียงจากสวนจันทร์ วันนี้ก็คงเกินห้านาที วันพุธที่ สิบสาม สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พูดเจาะจงลงไปเรื่อง วัดพระบาทน้ำพุ หลวงพ่ออลงกต ที่กำลังเป็นข่าว จากมุมมองของนายตะวัน ซึ่งไม่เคยรู้จักมักคุ้นกัน ดังนั้นก็ไม่ได้พูดเพื่อเข้าข้างท่าน หรือปกป้องอะไรท่านทั้งนั้น สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริง หรือกับธรรมะกับอิทัปปัจจยตา มันเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นไปอย่างนั้น เพียงแต่ที่เอามาพูดนี้ขอพูดเป็นกลางๆ เอาไว้ให้คนไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวพุทธ เก็บไปคิดพิจารณา แล้วตรวจสอบให้รอบคอบรอบด้าน อดีตปัจจุบันอนาคต โดยเฉพาะกฎแห่งกรรม กฎแห่งธรรมชาติ ให้มันสอดคล้องต้องตามความเป็นจริง แล้วอย่าลืมหลักการว่า ปัญหาของพระของเจ้านี้ถ้าเป็นแบบโบราณ สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ท่านมีหลักการว่าจะต้องแก้กันเงียบๆ ให้มันเรียบร้อยดีงามจริง จะไม่ตะโกนแก้โวกเวกโวยวาย ให้มันสับสนโอลหม่านไป และที่สำคัญ มันจะทำลายเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของลูกหลานตัวเองไปเสีย คนโบราณเขาก็เลยถือกันมาอย่างนั้นว่า ถ้าอะไรเป็นปัญหาของพระของเจ้าแล้ว เขาจะแก้กันเงียบๆ แต่พอมาถึงสมัยปัจจุบัน สังคมมันเปลี่ยนไป เราไม่อาจจะปิดปากใครได้ สื่อสารมวลชนเขาก็ไม่ได้ยกเว้น เพราะเขาเห็นว่าเป็นหน้าที่ของเขา ซึ่งที่จริงมันเป็นเรื่องอาชีพของเขา คือเขามีอาชีพที่จะขายข่าว เขาก็แค่ไม่ยกเว้นข่าวของใคร ยิ่งเป็นพระเป็นเจ้า ก็ยิ่งเป็นข่าวดังข่าวดี ข่าวที่จะทำกำไรทำให้เขามีรายได้ มีคนไปติดตามเขามาก เขาก็ยิ่ง ประโคมให้ข่าวนั้นมัน ดัง <laughs> ได้ง่ายกว่า ข่าวอื่นๆ อันนี้ก็เป็นไปตามสังคมยุคนี้ ที่ ถ้าเราขาดสติขาดปัญญา ก็จะยิ่งซ้ำเติมให้ เรื่อง ที่ไม่ควรจะมีจะเป็น มันกลับมี กลับเป็นแพร่หลาย กันมากขึ้น อันนี้ก็ ฝากเอาไว้ให้ คนรุ่นหลังลูกๆหลานๆ ใช้สติใช้ปัญญาพิจารณากัน ไปเอง ถ้าเลือกที่จะ ไม่ยกเว้นใคร ก็อย่างน้อย ควรจะ มี สติมีปัญญา เอาไว้แยกแยะว่าถ้าเป็นเรื่องของพระของเจ้า ย่อมจะมีแง่มุมมากมายหลายหลาก ที่เราควรจะต้อง รอบคอบถี่ถ้วนยิ่งกว่าเรื่องใดๆ ดังนั้นเรื่อง วัดพระบาทน้ำพุหลวงพ่ออลงกตนี้ก็เหมือนกัน เราควรจะ รู้ว่า มันมีอะไรที่ มากมาย มีเหตุปัจจัยคืออิทัปปัจจยตา ที่ผ่านมาหลายด้าน แล้วเราอย่าไป ละเลยมองข้าม หรือข้ามความสำคัญของด้านไหนโดยเฉพาะด้านที่มันดีงามจริงมาตั้งแต่ต้น เช่นด้านที่หลวงพ่ออลงกตนั้น ท่าน เป็นพระรูปแรกของประเทศไทย ที่ได้รับการยอมรับจาก นานาอารยประเทศหรือในระดับสากลว่า เป็นคนที่ ให้ความสำคัญกับ การช่วยเหลือประชาชน คนที่ติดโรคเอดส์ใน สมัยที่โรคนี้ระบาด ตอนแรกๆแล้ว คนที่ติดโรคนี้มีแต่ผู้คนรังเกียจ อย่าว่าแต่สังคม แม้แต่คนในครอบครัว พ่อแม่ หรือลูกผัวลูกเมียตัวเองแท้ๆถ้ารู้ว่า ติดโรคเอดส์ก็แทบจะไม่กล้าดูแล แต่หลวงพ่ออลงกต เป็นพระอยู่แท้ๆ กับกล้าที่จะโอบอุ้ม และไม่ใช่โอบอุ้มแค่คนเดียว นับร้อยนับพันคน มาตั้งแต่แรก นี่คือคุณูปการอันมหาศาลของท่าน แล้วต่อจากนั้นก็เกิดเป็นภาระให้ท่านจะต้องสร้างโรงพยาบาลขึ้นในวัด และ มาภายหลังที่ท่านโด่งดังแล้ว หน่วยงานราชการด้านต่างๆก็ได้เข้าไปขอให้ท่านช่วยเหลืออุปถัมภ์ต่างๆ ตามแบบที่ผู้เข้าไปขอนั้นเห็นว่าเรื่องไหนสำคัญ มันก็เลยขยายงานของท่านออกไปหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านกีฬาของเยาวชน ด้านต้านยาเสพติด หรือด้านอื่นๆอีกมากมายหลายด้าน ส่วนที่มีใครไปมองว่าเป็นการเอาศรัทธามาขาย อันนั้นก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งซึ่งก็ต้องรับฟังเอาไว้ ให้ผู้เกี่ยวข้องไปพิจารณาว่ามันมีมากน้อยแค่ไหน หรือมันเป็นตำหนิที่ทำให้สังคมเขามองเข้ามาไม่ดีอย่างไรก็ไปแก้ไขกันเป็นเรื่องๆ แต่ที่สำคัญก็คือท่านจะต้องรับภาระหาเงินเข้ามาตามอิทัปปัจจยตามากมาย กลายเป็นพระที่จะต้องรับภาระ ซึ่งภาระต่างๆนั้นมันก็เพื่อสังคมประเทศชาติศาสนาทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวของท่าน แบบเดียวกันกับหลวงพ่อพยอมวัดสวนแก้ว ช่วยเหลือคนตกงาน คนขาดอาชีพนั่นเอง มันก็อันเดียวกัน และอะไรที่มันเป็นความไม่เรียบร้อย ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย คือมันไม่ครบถ้วนตามตัวบทกฎหมาย อันนี้ที่จริง สังคมถ้าไม่ปล่อยปละละเลย คือผู้ว่าราชการจังหวัดในอดีต นายอำเภอหรือใครก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้ ควรจะเข้าไปรับใช้ ให้คำแนะนำหรือถวายคำแนะนำแก่ท่านมาตั้งแต่แรกว่าไอ้แบบนี้ควรจะต้องอย่างนี้นะหลวงพ่อปล่อยไว้ไม่ได้ ถ้ามีคนเข้าไปช่วยท่านดูแลท่านอย่างนี้มาตั้งแต่แรกมันก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร เพราะโดยจิตโดยใจของท่านนั้นบริสุทธิ์ผุดผ่องอยู่แล้ว เพียงแต่ใครจะเข้าไปสนองงานท่านอย่างจริงใจและจริงจังอันนั้นแหละมันหายาก เพราะในข้อเท็จจริงเนี่ยสมัยหลวงปู่คูณหลวงตามหาบัวก็แบบเดียวกัน อย่างยุคหลวงปู่คูณนี่ก็เคยมีนักข่าวไปถามหลวงปู่ว่ามีคนซุบซิบนินทา ว่ากรรมการวัดของหลวงพ่อบางคนยักยอกเงินบริจาคไป หลวงพ่อจะว่ายังไง หลวงปู่คูณท่านก็ตอบว่า ก็เหมือนกับ เขียง สับหมูสับเนื้อนั่นแหละ ไอ้ เศษ เนื้อเศษ หมูมันก็ ติดไปในเขียงในปลายมีดบ้าง แต่มันก็เหลือ ก้อนเนื้อชิ้นเนื้อ มาให้ทำอาหารอยู่ กูก็จะเอาแต่ไอ้ตรงที่มันได้มาแต่นั่นแหละอันไหนที่มันติดเขียงติดปลายมีดไปกูไม่ได้ใส่ใจมันดอก <laughs> นี่หลวงปู่คูณท่านก็พูดอย่างนี้ หลวงพ่ออลงกตนี่ผมก็เชื่อว่าแบบนั้นเหมือนกัน คนที่ทำอะไรแบบไม่ถูกต้อง แบบ ทุจริตหรือ ยักยอกเงินบริจาคมันก็ต้องมีอยู่แล้วไม่มากก็น้อยเป็นเป็นเรื่องธรรมดา คนที่จะเข้าไปแก้ปัญหาก็จะต้อง แยกแยะประเด็นเหล่านั้นให้ออก คือให้มันพ้นไปจากตัวหลวงพ่อ ไม่ใช่ ไปจับผิดเพ่งโทษหลวงพ่อไปเสีย เราก็ควรจะต้อง ดูกันให้มันดี หรือระเบียบอะไรต่างๆนานาการตั้งมูลนิธิการถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินที่มันไม่เป็นไปตามตัวบทกฎหมาย ก็ต้องไปดูให้มันดีว่าเจตนาจริงๆมันคืออะไรและที่มันยังไม่เรียบร้อยเพราะใคร โดยแยกหลวงพ่อเอาไว้ต่างหาก เพราะหลวงพ่อก็จะมอบหมายให้กรรมการวัดให้ไวยาวัจกรนั่นแหละ ไปเป็นคนดูแลแต่คนเหล่านั้นเขา ดูแลได้เรียบร้อยแค่ไหนหลวงพ่อก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไปตรวจสอบแน่ๆอันนี้คือพูดถึงภาพรวมๆอย่างสมัยหลวงปู่คูณหลวงตามหาบัวท่านทำอยู่ก็เป็นอย่างนี้มาถึงยุคหลวงพ่ออลงกตหลวงพ่อพยอมก็คงไม่ต่างกันนัก มันก็ต้องเป็นเรื่องที่คนจะเข้าไปแก้ปัญหาก็ต้องพิจารณาให้มันรอบด้าน คือไปตรวจสอบ <laughs> เพื่อจะส่งเสริม อย่าไปจับผิดเพื่อทำลาย คือถ้าแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องเสียหายอยู่แล้วเราก็ต้องพิจารณากัน ส่วนที่มีบางคน ไปพูด <laughs> ให้ มีแต่จะแย่ลงไปแบบที่ว่า หลวงพ่ออาจจะเอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เนี่ยวัตถุประสงค์ใครอันนี้ก็เป็นเรื่อง ของคนพูดนะพูดแบบหาเรื่องไปเช่นว่าคนบริจาคเขามีเจตนาจะบริจาค ไปอย่างนั้นแต่หลวงพ่อไปทำอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็พากันไปพูดไปอันนี้มันคือมุมมองของคุณคนที่เพ่งจับเพ่งโทษจับผิด แต่ในความเป็นจริงนั้นชาวพุทธทั่วไปนะถ้าเขาศรัทธาใครอย่างสมัยก่อนศรัทธาหลวงปู่คูณศรัทธาหลวงตามหาบัว เขาก็แค่ได้ทำบุญกับหลวงปู่คูณหลวงตามหาบัวเขาก็ดีใจแล้ว <laughs> ส่วนหลวงปู่หลวงตาท่านจะเอาเงินไป ใช้ในพระศาสนาหรือช่วยเหลือประเทศชาติอย่างไร เขาก็ไม่ได้ไปใส่ใจแล้ว เพราะเขาถือว่ามัน เต็มวัตถุประสงค์ที่เขาต้องการจะทำบุญกับหลวงปู่หลวงตาอยู่แล้ว มาถึงหลวงพ่ออลงกตหลวงพ่อพยอมนี่ก็เหมือนกัน ชาวพุทธส่วนใหญ่ที่เขาทำบุญก็ขอแค่ได้ทำบุญกับหลวงพ่ออลงกต ได้ทำบุญกับหลวงพ่อพยอมเขาก็ปลื้มใจดีใจแล้ว ส่วนหลวงพ่อจะเอาไปใช้ในพระศาสนาหรือ ใช้ในการช่วยชาติสงเคราะห์ประชาชนคนตกทุกข์ได้ยากอย่างไรเขาก็ถือว่ามีส่วนได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อแบบนี้ทั้งนั้น ดังนั้นคนที่จะไปหาเรื่องว่าหลวงพ่อเอาเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์อันนั้นมันเป็นเรื่องของคนที่ติดดีคนมุ่งความบริสุทธิ์ผุดผ่องแบบไม่มองถึงบริบทของสังคมไม่มองถึงความเป็นจริง ใน ทางศาสนาแต่อย่างใดก็ฝากเอาไว้ให้ไปคิดพิจารณากันให้รอบคอบรอบด้าน ผมพูดแบบกลางๆไม่ได้เข้าข้างหลวงพ่ออยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ใกล้ชิด ไม่ได้ไปรับใช้ท่านไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรแต่ก็อยากฝากเอาไว้ให้ คนที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหานั้นจะต้องเป็นคนมีสติมีปัญญามีศรัทธา อย่างแท้จริงถ้าเป็นครั้งพุทธกาลคนที่จะไปเกี่ยวข้อง ระงับอธิกรณ์ของพระนี่จะต้องเป็นพระโสดาบันนะถ้าไม่ใช่เป็นพระโสดาบันนี่ก็หมดสิทธิ์ที่จะเข้าไปแก้ไข แต่อันนี้เราเอาให้ ใครเป็นคนเข้าไปแก้ ดูแล้ว เห็นแต่เป็นคนที่ไม่ได้เข้าใจอะไรในทางศาสนาเลย มีลักษณะของคนก้าวร้าวรุนแรง ดูแค่แววตาก็เห็นอยู่แล้วว่าตานั้นร้อนด้วยกิเลสเหลือเกินคนแบบนี้หรือที่จะเข้าไปแก้ไข อธิกรณ์ของพระปัญหาอันละเอียดอ่อนที่จะต้องได้คนดีคนมีปัญญาแท้ๆเข้าไปแก้ไข ก็ฝากให้ผู้ที่มีส่วนในการรับผิดชอบ ตั้งแต่รัฐบาลรัฐมนตรี กรรมการมหาเถรสมาคม ได้ พิจารณาให้มันรอบคอบรอบด้าน อย่าให้การแก้ปัญหานั้นกลายเป็นการก่อปัญหาให้มันวุ่นวายไปอีกทางหนึ่งซึ่งมันจะไม่เป็นผลดีเลย ก็ขอฝากไว้ให้คิดพิจารณากันให้รอบคอบรอบด้านนะครับ